สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม พิซซ่านะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องราวของผมที่ หิวพิซซ่าตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ทำไงมีร้านนี้เปิดอยู่ร้านเดียวมั้งอ่ะไปดูกันเลย เสียงโคตรหลอนเลย อ๋อ อันนี้เนี่ย ผมใส่เสื้อด็อกเตอร์แจ็คนะครับ นี่ใส่แล้วไม่เออนะครับ ไม่ไม่เออไม่เออแต่เกย์แทนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย ไป หันกลับ ลองดู ไอ้ควายเขียนว่า เขียนแล้วมึงเว้นตรงนี้ทำไม หันกลับมา อ่าตอนนี้ แม่ง กดลิฟต์กันเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กับแป๊บนึงนะแป๊บนึง โอเค หลังจากที่เราได้ปรับเสียงเกมแล้วเนี่ย เราก็จะไปเล่นกันเลยนะ คุย โอ้ไม่นะตายได้เลย เอาใหม่ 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 ว้าว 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 ว้าวว้าว กลับไปเดี๋ยวนี้ ให้กูกลับยังไงไอ้ควาย ถ้ากูขึ้นลิฟต์มึงก็ล็อกลิฟต์แล้ว โง่มึงโง่ ชะตากรรมข้างหน้า อยู่เขาอยู่นี่ ก็ได้ให้กูเดิน โอ้โห easy มากๆ ขอถอนคำพูด เฮ้ยเหี้ยแม่งแม่ง easy จริงเว้ย แต่เมื่อกี้แม่งพลาดไปหน่อย เออมันพลาดไป มันพลาดไป เออ เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่ละมันโปร มันโปร เอ้ย สูตรโกงเนี่ยอยู่นี่ ว่าแม่งไม่ปลอดภัยว่ะ ร้านพิซซ่าเหี้ยอะไร ชิบหายแล้ว อย่ามายุ่งกับกู คุย ไอ้สัสเอ้ย นี่นี่ กูต้องไปตรงไหน อ๋อกูต้องไปตรงนี้ ไม่ต้องยุ่งกับกูใหญ่ๆ
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
เอออย่ามายุ่งกับกู นี่กูลงมาได้แล้ว
ก็มาดิครับเหมือนหล่ออีเวน
อืม เออ อืมไป กูโดนน้ำที เชี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแม่งกูว่าไม่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่
สัตว์แม่งจะให้กูซื้อ
มึงจะเก่งกว่ากูไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ มามันจะมีคนเก่งกว่าผมไม่ได้หนึ่งสองสามอ้า อ้าอ้า เฮ้ยได้เลย
ฟู ไปไปไปเดินตาม เอา ไอ้ตัดก็
Baba Booey.
โอ้ย กูต้องเดินตั้งแต่นี่เลยเหรอ ไม่ไม่ต้องเป็นไรตรงนี้มุมบักเล่นได้ โอ้ย ไม่ กูก็เล่นได้เว้ย นี่เป็นไง นี่กูผ่านแล้ว เย้ และด่านต่อไปเคราะห์ ร้ายกำลังมา คิดมึงเฟี้ยวมึงเฟี้ยว
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะคิดมึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอ
เฟี้ยวมาก โอ้ย อย่าแตะ ต่อยะเอ๊ะอย่าแตะ เหี้ยอะไรเนี่ยมึงเขียนก็ สไปซ์พิซซ่าวะ
เป็นสไปเดอร์แมน คงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโก
นี่แม่งทำกูร้อน ไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ย แล้วกูต้องเดินยังไง เดินไปเลยเหรอ อ้าว เฮ้ยแล้วกูต้องทำยังไงวะ อ๋อ อ๋อกูห้ามเหยียบไปนะ อ๋อ เอ๊ะ เฮ้ยทำไมมึงเชฟมันโง่จังวะไม่ไม่เอากระดาษที่นี่วางไว้หมดเลย ไม่ต้องวางไว้หมดเลยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ เอ้าไอ้เชี่ยแม่งกูโดนแค่นี้กูก็ตาย ไปละ เอะ แอะ เย่กูผ่านมาได้แล้ว เย่ โอ้โหกูรู้ชะตากรรมกูเลยกูต้องไปเล่นเหมือนไอ้ดาบตลกปัญญาอ่อนนั่น มาไอ้ กูตายเลยไอ้เกมนี้มันจะขายของให้อย่างเดียวเลย ไอ้เหี้ยกูรวย ขนาดนั้นเลย อ้าว เฮ้ยอะไรมึงจะขายของไอ้สัตว์ถ้ากูต้องการซื้อกูซื้อเองแล้ว เออไอ้ควาย เกมเกมปัญญาอ่อน ขึ้นขึ้นขึ้น นี่เขาอยู่ที่นี่มึงอีกแล้ว
ก็มาดิครับเหมือนหล่ออีเวนมาดิครับโอ้โหใครให้
มึงอีกแล้ว ไอ้สัตว์มองไม่เห็นอีก ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนนี่แม่งกระโดดได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยปัญญาอ่อนอย่าปัญญาอ่อนอย่าทำตัวปัญญาอ่อน อย่าน้องอย่า เออเฮีย คุณจะไม่หลบหนี หันกลับมาตอนนี้ไอ้ไรมึง ไม่หลบหนีเฮียอะไร เฮ้ยเฮียแล้วถ้าไม่ให้กูหลบหนีมึงจะสร้างทาง เฮ้ยเดี๋ยวมีคนด่าว่ากูพูดมากอีก กูเล่นมาตั้งนาน กูคิดว่าถ้ากูไม่พูดเนี่ยมันไม่มันไม่ work ว่ะ เออมันไม่ work ว่ะ กูก็เลยต้องพูดดีกว่า ไอ้เชี่ยแม่ง กูโดนเชือกนี่เลย ข่วยเอ้ย นี่ เอ๊ะ หาไม้กวาดไม้กวาดแม่มึงอะ ฮะ หาไม้กวาด แล้วให้กูหาหาพ่อมึง มันกระตุกทำไมวะ อ๋อ อ๋อให้กูไม้กวาดมันแม่มึงอะ เมื่อกี้กูเก็บแมลงไอ้ควาย เหี้ยไม้กวาดบ้านแม่มึงอะ ไอ้สัตว์ โอ้โหไม้กวาดไม้กวาดไม้กวาด
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี
แล้วอ่ะ เย่ใกล้ถึงแล้ว ถ้าลิฟต์บ้านพ่อกูเป็นอย่างนี้ ไอ้สัตว์ ปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ยมึงปัญญาอ่อนแล้วไอ้สัตว์ คือแม่งขายของกูอย่างเดียวเลย มึงปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยให้กูไปยังไงล่ะ ให้วิน เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูไปละอ่าอ่ากูไปละ อืม อ่าห้องครัวต่อไปห้องครัว ไอ้เหี้ยแล้ว ให้ซูเปอร์แมนมาเล่นเถอะไอ้เหี้ย กูเล่นกูยังไม่ผ่านเลย สัตว์ซุปเปอร์แมน เฮียมึงเป็นอะไรวะสัตว์เดี๋ยวกูตัดไปตอนกูเล่นได้เลย เออเฮียเนี่ยกูเล่นได้แล้วสัตว์โคตรนานเลยสัตว์ ถ้าถ้าถ้ากูแบบ ถ้ากูถ่ายวิดีโอเมื่อกี้ที่กูเล่นอะ อะไรอะ ไอ้เหี้ยหัวพ่อมึง เอาหัวพ่อมึงมาทำทำไม โอ้ย ไอ้เหี้ยเกมกูก็แม่งแหลกที่ไหนกูกูปรับแม่ง เอาล่ะหลังจากที่กูปรับเรียบร้อยแล้ว แม่งลื่นขึ้นเยอะเลย ด้วยฉัน Help me Help me มีพ่อ ไม่ได้ปะไม่น่าด่าพ่อมันเลย เอ้ยแม่ง มึงดูนะเกมเกมแบบนี้ต้องเล่นแบบนี้ปะ นี่ เออแม่งกูต้องกระโดดแบบนี้เลย เป็นไง กูไม่ใช่ซูเปอร์แมนหรอกที่แม่งกูโดนแล้วแม่งกูไม่ตายอ่ะ โอ้ เอ้ย เออกูจะตกแล้ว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  ไอสัตว์แม่งเฮียอะไรเนี่ย กูจะตกแล้ว เย่กูไม่ตกกูไม่ตาย เป็นไงกันโดดเรือมันไม่กูรอด อืมด้านล่างแม่งดูโคตรน่าไว้ใจเลย ด้านล่างมันเป็นไงวะ โอเคลาวา อ้าขากู อืม เช้าอ่ะดีดนิ้ว เย่มาถึงแล้ว ไหนดูสิว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ว้าว เก็บร้านพิซซ่าบ้านพ่อมึงมีนี้ด้วยเหรอกูกูสงสัยตั้งแต่แม่งมีไอ้พวก อะไรแปลกๆแล้วบะ แต่นี่แม่งร้านพิซซ่าบ้านพ่อมึงมีลาวาด้วยเอามาหาพ่อมึงอะ เชี่ยร้านพิซซ่าบ้านพ่อมึง บ้านพ่อบ้าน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 พ่อมึง โอ้ย เมื่อกี้แม่งให้ซื้อเฮลิคอปเตอร์เลย แล้วกูต้องเล่นตั้งแต่ตรงนี้ใหม่อ่ะ เฮ้ยเอาดี ใช่ด้วยต้องเล่น แต่ตรงนี้ใหม่ เฮ้ยถ้าเสียเวลา ดีดนิ้วเลย โอ้เย่ขึ้นมาได้แล้วกว่าจะขึ้นไปได้ กูต้องเล่นนี่อีกแล้ว ไอสัตว์ ออบบี้พ่อ ถ้ามึงจะทำยากขนาดนี้นะให้พ่อ เล่นเถอะ โอ้ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าร้านพิซซ่าบ้านไหนแม่งมีนี้ด้วยวะ ทุกคนคือกูกูหมดความหวังแล้วไอ้เหี้ยกูเล่นแม่งไม่ได้แม่งเล่นไม่ออกเลยไอ้สัตว์แม่งกูค้างด่านนี้แม่งเป็นสิบนาทีแล้วไอ้เหี้ยกูท้อเลย ไอ้สัตว์มึงเห็นคลิปกูแป๊บเดียวสิบสามสิบสี่นาที เหี้ยแต่มึงรู้ไหมตอนกูทำแม่งทำยานานชิบหายเลย ไอ้สัตว์เอ้ยกูผ่านไม่ได้ว่ะ เอาล่ะใครมีวิธีทำให้ชนะได้บ้าง คอมเมนต์มานะถ้าแบบว่าชนะได้จริงๆอ่ะแบบไม่บิดไม่บิดไม่บิดเป็นแงั้นๆอ่ะ ก็คือ แบบ ส่งมาได้เลยพร้อมรับพร้อมฟังพร้อมทุกอย่าง เดี๋ยวมาต่อนะทุกคนถ้าผมเล่นได้หรือว่ามีวิธีอื่น บ๊ายบาย
หุบปาก
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมาก
กูไม่สนหรอกพวกมึงจะเป็น
สวัสดี
เหรอฮะ
ใครแต่ที่กู
ครับ
เฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอ
สนคือมึง มึง
สมาชิกชมรม
ขายกูเยอะมึง
ไม่ทำอะไรเลย
คนชอบหี
เฟี้ยวเหรอ